ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน นะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล ช่องใหม่ของ แอดทร อยู่ในขณะนี้นะฮะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากเมื่อวานนะฮะ ชมสูตรนะฮะ สองตัวบนตรงๆสิบหน่วยบนตรงๆไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาดูสูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับ ทำ ตามสูตรมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับในช่อง แอดทร ชาแนล นะครับลงให้เป็นงวดแรกนะครับพอเพิ่งจะตั้งรายได้มาแล้วก็เพิ่งลงคลิปนะครับหลังจากที่ห่างหายเป็นหนึ่งเดือนนะครับ ก็ สิบหน่วยบนเมื่อวานนี้ลงไปให้ตรงๆวันนี้มาดูสูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับก่อนที่ นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้จะไปสรุป หวยในบินเดียว นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็มาดูสูตร สองตัวล่างกันก่อนนะก่อนอื่นผมขอขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง ที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สมาชิกวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วย นะครับอ้าว <coughs> มาดูฮะสมาชิก สูตรสองตัวล่างตรงๆนะครับเดี๋ยวพอวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆนะครับ อ่ะงวดแรกสูตรสิบล่างได้เลขอ่าได้เลขห้ากับเลขหกสูตรหลักหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขเจ็ดนะครับจากคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดในแต่ละงวด ครับ งวดแรกนี้ได้ห้าสองห้าเจ็ดหกสองหกเจ็ดก็ดอกห้าเจ็ดนะครับก็ หลักสิบล่างก็มาที่เลขห้านะครับหลักหน่วยล่างก็มาที่เลขเจ็ด นะครับก็เข้าคู่ชุดห้าเจ็ดนี้ สินะ <coughs> ก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งตรงตรงห้าเจ็ดนะครับ มาต่อกันงวดที่สองนะสมาชิกนะงวดที่สอง สูตรหลักสิบล่างได้เจ็ดกับแปดสูตรหลักหน่วยล่างได้ศูนย์กับห้าจับคู่ชุดได้สี่ชุดนะครับ วันนี้ก็จะได้ คู่ชุดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแปดศูนย์แปดห้าครับผลออกศูนย์เจ็ด อ่ะงวดนี้นะครับหลักหน่วยล่าง นะครับ หลักอ่าหลักสิบบนนะครับ กลับขึ้นไปเลขเจ็ดนะครับกระโดดเลขเจ็ดลงล่างอ่าลงหลักหน่วยล่าง นะครับเลขศูนย์จากหน่วยล่างขึ้นไปหลักสิบล่าง นะครับนี่ฮะสลับกัน มีงวดที่สองนี่สลับฮะเข้าคู่ชุด ชุดกลับนะฮะเจ็ดศูนย์เนี่ยมันออกศูนย์เจ็ดนะฮะสมาชิกนะก็ตามนี้ นะครับ ก็ถือว่ายังดีสี่ชุด แต่จริงๆแล้วสูตรมันสิบหน่วยบนตรง นะครับ ก็เน้นที่สิบหน่วยบนตรงนะสมาชิกนะ อ่ะมาต่อกันงวดที่สามนะครับงวดที่สาม สมาชิกนะ <coughs> ส่วนหลักสิบหลักสิบล่างสองตัวได้เก้ากับศูนย์นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างสองตัวได้เลขแปดกับเลขสามนะครับจับคู่ชุดงวดนี้ก็จะได้เลข นะครับสี่คู่ชุดนะครับก็จะได้เก้าแปดนะครับ เก้าสาม นะครับศูนย์แปด ศูนย์สาม นะครับ ผลออกศูนย์สามนะสมาชิกนะอ่ะ วันนี้หลักสิบล่างก็มาที่เลขศูนย์ตรงนะฮะหลักหน่วยล่างมาที่เลขสาม ตรง ครับก็ ถูกนะ แจ้งสมาชิกไว้ล่วงหน้านะฮะสูตรเป็นเพียงวิธีคิดวิธีวิธีทำ นะครับตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ มันย่อมแม่นเสมอนะสมาชิกนะ ถ้าสมาชิกไม่ชอบวิธีคิดวิธีทำแบบสูตรย้อนหลังแบบนี้ก็มองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะ นะครับ ก็ถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับอ่ะวันนี้ เราก็เข้าคู่ชุดศูนย์สามตรงๆแล้วก็ถูกเป็นงวดที่ สองเข้าตรง สองงวดแล้วก็มา ออกตัวกลับงวดที่สองเป็นศูนย์เจ็ดนะ <coughs> ก็อ่ะมาดูงวดที่ผ่านมานะ สูตรหลักสิบล่างได้เลขหนึ่งกับเลขสองสูตรหลักหน่วยล่างได้เลขศูนย์กับเลขห้า นะสมาชิกนะก็หลักสิบหนึ่งกับสอง ก็มาที่เลขหนึ่ง นะครับหลักหน่วยล่างศูนย์กับห้าก็มาที่เลขศูนย์ นะครับก็เข้าคู่ชุด หนึ่งศูนย์ตรงๆเลยนะสมาชิกนะ เข้าคู่ชุดหนึ่งศูนย์ตรงๆก็ถูกเป็นงวดที่ สี่ นะครับตรงเข้าตรงสามงวด นะครับ เข้า ออกตัวกลับนะครับหนึ่งงวดนะสมาชิกนะแต่ก็ยังอยู่ใน control สิบหน่วยล่างอยู่นะครับ อ่ะ ถูกเป็นงวดที่ สี่นะสมาชิกนะก็ สูตรสองตัวล่างนะถ้าใครชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณของแอดทอน นะครับช่องแอดทร ชาแนล วิธีวิธีคิดวิธีคำนวณแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิก ต่อไปนะครับ <coughs> เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับวิธีทำนะครับก็ สูตรก็ง่ายๆนะครับ สมาชิกนะสูตรก็ง่ายๆนะสูตรหลักสิบ สิบล่าง อันนี้สิบล่าง นะอันนี้หลักหน่วยล่าง นะครับ ก็ตามนี้นะสมาชิกนะ สิบล่างสองตัววิธีทำนะครับ นำหลักร้อยเลข สาม ตัวท้ายครั้งที่สอง นะครับหลักหน่วยล่างเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองสองครั้ง นะครับได้เท่าไหร่ไปบวกเลขเจ็ดคงที่เลยนะครับก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะฮะ หลักสิบล่างเรามาบวกกันดูนะครับสมาชิกนะ แปดบวกแปดก็สิบหกก็เอาเลขหกลงท้ายด้วยเลขหกนะฮะหก ไปบวกเลขคงที่เลขเจ็ดก็ลงท้ายด้วยเลขสามนะสามเป็นตำแหน่งแรกที่หลักสิบล่างสามบวกเพิ่มเลขคงที่บวกเพิ่มหนึ่งไปหนึ่งแต้มก็จะได้สามกับสี่หลักสิบล่างงวดนี้ได้สามกับสี่นะสมาชิกนะ ก็ ฝากพิจารณาด้วยนะมีสูตรให้สมาชิกคิดนะฮะสมาชิกผมแจกสูตรแล้วสมาชิกลองย้อนขึ้นไปดูนะจะได้วิ นะครับคิดคำนวณย้อนหลังตามเหมือนที่ผมทำหรือเปล่านะครับสมาชิกนะก็ลองลองย้อนดูนะครับ อ่ะ หลักหน่วยล่างนะครับหลัก นำนะครับหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกกันสองครั้งนะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกเลขคงที่นะงวดนี้ หลักหน่วยล่างนี้นะ อ่ะ มาบวกกันดูหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับก็นำเลขสองมาวางไว้ตำแหน่งแรกเลยนะครับ สองบวกเพิ่มเลขคงที่ไปห้าแต้มสองบวกห้าก็ได้เจ็ดนะครับ สรุปว่าหลักหน่วยล่างได้เลขสองกับเลขห้าเออได้เลขสองกับเลขเจ็ดหลักสิบล่างได้เลขสามกับเลขสี่นะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้นะครับสมาชิกนะ แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะอ่ะเดี๋ยวไป นะครับ ไป ทำจับคู่ชุดให้ ก็ ล่างก็ตามสูตรได้สามกับสี่ นะครับหลักหน่วยล่างได้ ได้เลขอะไรก็งงละ หลักหน่วยล่างได้สองกับเจ็ดนะครับ อ่ะก็ได้สี่จับคู่ชุดนะฮะก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับในงวดนี้นะสมาชิกนะ ก็จะได้ <coughs> สามสอง นะครับสามเจ็ด แล้วก็ สี่สอง นะครับแล้วก็สี่เจ็ดอ่ะ นะครับได้สี่ชุดนี้นะครับก็ฝากกันด้วยนะสมาชิกนะ ฝากติด ตามกันด้วยนะฮะอ่ะลงให้วันนี้เป็นงวด ประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกห้าอ่ะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วย ถ้าสมาชิกชื่นชอบไหมถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปผ่านผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ ว่าวันนี้ จะมาเหมือน งวดที่ผ่านมาหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาอ่ะ วันนี้ หลักสิบล่างได้สามกับสี่หลักหน่วยล่างได้สองเจ็ดจับคู่ชุดได้สี่อ่าสี่คู่ชุดได้สาม สามสอง สามเจ็ดแล้วก็สี่สอง สี่เจ็ดลงให้งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกทับสี่ทับหกห้าฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะถูกผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยพรุ่ง พรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเมื่อรืนนี้มาสรุปกันนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวดูสูตรก่อนสรุปนะครับโค้งสุดท้ายให้สมาชิกได้รับชมกันจะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะฮะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ